เออ
จืด
อ่าสี่ชึกอีก
ขายจังไดนี่
สิบบาทมันละสิบบาท เรืออยู่ สีจีน มันเมียน
สลัดใหญ่มากกี่บาท
อืม สิบบาท
ทำไมมันใหญ่แท้ <laughs> ทุ่ง
สิบบาททั้งหมด
บาทเยอะอันนี้
ทุกอย่างสิบ
อ้าม
เยอะตัวเสียเนี่ยเปรียบเผาปลาเผา
เมี่ยง ใช่ไหม อันนี้โยว่าหรอทุ่มเหรอเยอะตั้งมือ
สลัด ทุ่ม ดักดักตรงนี้
เอาเอาต้นหอมอีกอันนึง พ่อเลย
ประมาณนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้ากับอันนี้ใช่ไหม
อ่า
ห้าสิบบาท อันนี้หนึ่งกันก็ได้ ห้าสิบบาท
อ๋อ ไม่เราดับบาทวัดเลยครบอย่าง
เออ
ลวก มัน ไม่โอ้ยลวก โอ้ตะเนะกับพ่อตะเนะ
อืม เจริญเนาะ
จ้าลวก
มีดำเจริญ
ข้าวไปก็ข้าวโลก
สลัด
บ่อยากปลาทู กำจักบาท
สิบบาท
อันนี้ก็สิบ
สิบ
อืมเอาไว้
ทุกอย่างมีแต่สิบ
อ่ะ
สลัดสลัด สิบบาท ทุกอย่างสิบบาท
เอาอันนี้หนึ่งกัน แม่อยู่ผักชีลาว เอา
ชีเลียวชีเขมร
เยอะ
น่าวะ
อันนี้ดับบาทห้าง
เอาบาท
เยอะมาบ้าง ដាក់នេះមកថងអានេះនឹងយកទៅស្រែ យកនោះដាក់កទីមនងអានេះដាក់រុំនេះលើ
กินผักชีนะ
ปลาทูก็อร่อย
สี่ห้าหกเจ็ด
ยายกล้องไว้ตา
เจ็ดสิบบาท
ដាំក្បាលវាលើដាំបានទេ
ฮะ
มันก็สมมติแต่ยังកាត់ដាំក្បាលវា
เด็ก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 
អានេះក្បាលធំគ្រឿនអុយយ៉ាងនោះយាយយកដោតយាយទិញក្នុង តឡាតណាត់ត្រអណ្ដួលវាមឹកក្បាលវាធំជាងនេះ
เออ ว่าหนุ่ยจ้าเหรอ
ទេមិនចាស់ជាសងសស្គូចាស់ហើយវាវា ធ្វើណែវ ណែវ ធំ
อาจจะอาจจะก็ อาจจะเกินให้สมัย
ទៅនេះយាយលុយកាត់កាត់វាថៃចង់ចង់បានគីអាដើមសុកេហ្នឹងវា
อ่า
ឈីណាយកលងលើងតែកូនយកមកអោយ
โอ้อย่างไก่ขายบ่นี่
เออ อู้หลายหลาย
สิบบาทสิบบาทมัดนึง
สลัดแหม
รับกินปลา
เนาะ
กินเมียง
เจ้าอยู่บ้านใดเจ้าคือเขาก็เห็นมาขาย
อนนท์จำปา
โอ้
ไปปลูกเอ้าปลูก
อันนี้ก็สิบบาทบ่
สิบบาท
โอ้ยพอซื้อค่ะ
ทุกอย่างสิบบาท
เออ
<coughs>
อันผักก็สีงามเนาะงามยังไงเฮ้ย เอ้ย เออของคุณผักกาดเออผักสลัด เออ ถ้าปลูกเจ้าของแม่นว่า
ครับปลูกจากของเนี่ย
ผักสลัดกันมีคนอยากเนาะเอ้ย ผักสลัดกินเมียง
ครับกินเมียง เออพวก พวกวัยรุ่นเขาเขามักกินเมียง
เออแม่นข้อยก็มักคือกันกับกินเมียง
ครับ ปลาเผาคือว่าอย่างก็กิน
เมียงปลาเผาเมียงได้ทุกแนวละ
ปลา
อันนี้ทำได้ไม่เบื่อ
เออ
เนื้อสโรน่ะ
นั่นจำปา
เฮ้ย รถบ้าบ้านนั่นนะ
เนาะ <laughs> เรื่อยๆอาจแม้แต่ดับบาททั้งหมด
อันนี้ระบาดทาง